พระธรรมเทศนา ปื้นเมืองเหนือ เรื่อง สังขารธรรมกำสอน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิตังตุงขังอริยสัจจังจาติเปตุงขาจาระเปตุขัง พญาติเปตุงขังมารณัมเปตุงขันติ สาทโว โดราสุตุจนาสัมโปริสันตั้งหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเท่ามีสันทาเก้าเป็นประธาน จุงแปลงใจบานจืนจ้อยตามบาทถ้อยคำธรรมอย่าจากกำน้อยใหญ่คนนั่งใกล้จักจาง คนนั่งหลังและหน้าจักเล่ากว่าเตียนควันตังยาควันเมี่ยงแมกจุงละภาคเป็นโหน การกุศลมากกว้างมาก่อสร้างต่างตานสัทธาหารยังเชื่อใจไฟเอื้อต่างดี กุศลมีน้อยมากจังอุนติสะฝากไปหาผู้จุนติตายจากขันธภากายา บ่ปีกมาแถมเล่าได้หันหน้าเต้าปอสองยังความขี้มองเศร้าโศกวิปโยคโศกา แก้วงศาพี่น้องอันอยู่แห่งห้องเมืองคนมัจจุราชตนองอาเตียงมาปาจีวี ตายเป็นผีบ่ไว้บ่ว่าคนบ้าใบยิงใจคนมีสัมปันติหลายมั่งเต้าเป็นพญาเจ้ากาสันทลา คนเครื่องกาลำบากคนทุกข์ยากขอตานคนสงสารโลกลาเตียงตายความหน้ามรณา สัพเพสัตตาน้อยใหญ่จงหูแจ้งไขสัจจังว่าเกิดมายังจากนี้บ่อาจลี้ตั้งแก่เว้นนีแวเสียกาย เปียที่ภัยพญาตหลีกเว้นขาดตั้งตายต้านตั้งหลายเฮ้ยมวลหมู่จงพรำหูขึ้นวาน ได้เล็งหันทวนที่ถึงความตายที่จากมาแก่เราลาไปหน้าคนโลกลาโลกา วันเกิดมานั้นใช่เฮาหูได้เป็นไม้แต่วันตาย มวยมอดบ่หูลอดวันใด พ่องก็ตายในต้องแม่พ่องก็ตายแต่ยามน้อยพงอ่อนอ้อยเด็กขา พ่องมรณาเมื่อหนุ่มสีนาจุ่มวันไหวพ่องตายไปยามเท่าพ่องตายย้อนกำเก่าปามา พ่องมรณาย้อนพญาตย้อนกำปาตวยตันกำไผ่มันสร้างไว้ตั้งแต่ไทยปางลาง จากมาปะปังตอบสายเฮินได้ให้และดีความตายมีหลายหลากตามวิบากไผ่มาน จากมาตันจองห้อยจุใหญ่น้อยยิงใจต้านต่างหลายหนุ่มเฒ่าฟังธรรมพระเจ้าไข่จา ความโศกาไม่มาจังก้อยขาดหายไปแลนา มนุษย์สาอันว่าคนนานามวลหมู่ทวนนากูใจยิงต่างก็เปิ้งปิงอาสลาย ซึ่งกันไปจะใจเฮาอยู่บ่ได้เอกาตั้งแต่มาเมื่อก่อนเกิดสู่บ่อนเมืองโคน ก็มีพ่อแม่ตนที่ไว้เลี้ยงลูกไทยสายตาจนใหญ่มาแก่กล้าบ่ฮือต่ำตาตกผ่าน แป่งใจบ้านเลี้ยงลูกผิดและถูกสอนปันส่วนจอมขวัญลูกเต้าก็ตอบแทนเล่าบุญกูล ช่วยเกื้อหนุนพ่อแม่อันเลี้ยงแต่น้อยมาส่วนครูบาและอาจา น ได้ไขขานกล่าวจี้เฮอหูตีกองดีสัมปาสิปามีมากน้อยได้กล่าวถ้อยสอนปาน ตั้งใจพงพันปีน้องมินแก้วป้องสหายตั้งผัวเมียหลายอยู่กูอันขึ้นสู่ลงหาการ กันโปได้ดับขันกาภาคชีวิตจากกายาก็ปากันดาเลิกซากตามเก้าลากประเพณี กุศลมีหลายแหล่อุนติสะแผ่ไปหาเป็นกตัญญูตามากกว้างบ่อาจอ้างกะนันนา มูลสันธามวลหมู่จงพรำหูสังขารหูจาติการก็เกิดบ่ประเสริฐนักหนา สังขาราบ่มันเตี้ยงหูความยังไปมาเป็นทุกขาบ่เหือดหูมีเกิดแก่เจ็บตาย สังขารทั้งหลายหูปัดหากบ่พ้นจากสงสารทุกทรมานเหลือ แลเมื่อเปียที่แผ่มา เตียงมรณะโจโพบ่เว้นกูยิงใจไผจะตายไปก่อนละจากบ่อนโลกา ไผจากมรณะเมื่อซอยตามกำจองห้อยไผมันกำมาตันแล้วใช้เตียงจากได้เมื่อมอน แม่พระผู้ทรเป็นเจ้าก็ยังเข้าสู่นิพพานพ้นสงสารโลกใต้อันตุกไม่นักหนา อนิจจังนั้นนาบ่เตียงมันอนัตตานั้นก็เป่าว่างเฮาควรห่างนี้กาย แล้วใส่ใจกะตำบุญเฮอตานุนอย่าขาดมีศีลสะอาดทักษา ศีลนี้นาเป็นเก้านักแผดเจ้าจะสอนว่าเป็นอาภรณ์เลิศแล้วปากาศแก้วตั้งพาน ได้เจยบานคำเจ้าบ่โศกเศร้าเครื่องขี่กันลานิกาภาคชีวิตจากเมืองโค น เตี้ยงเอาตนไปสู่ในที่อยู่จันฟ้าย้อนศีลห้านำไปดังนิตานไขกล่าวไว้ตั้งแต่ไทยเดิมมา ว่ายังมีวานิจาปอกาพร้อมทวนนาบอดน้อยได้หาร้อยเป็นพระมาร จากสถานที่อยู่เข้าไปสู่นาวาลีบไกกาใบหน้าบ่อนเนินจ้าเจ็ดวัน เฮือพายผ่านไปสู่กลางสมุทรอยู่แดนไกลพอทางใดไปหน้ามีแต่ฟ้ากับน้ำไก่ยิ่งล้ำสุดตา ในกาลนั้นไซยังมีลมใหญ่หัวปีปัดมาตีบ่ขาดลมแห่งฟ้ากลางเฮือ ก็บ่ลอเหลือแตกมั่งกลางน้ำกว้างวังบนจุมหมู่คนปอกกาต่างตกใจกว่านักนา ต่างเววาวุ่นว่ารออยู่ท่าดาตายที่นั่นยังมีใจปูนึ่งใสยกมือไหวสามหน กะตำตนนั่งท่าละนึกถึงศีลห้าดวงงามกะตำกะตามบ่ขาดบ่ขยาตั้งตาย เขาตั้งหลายมวลหมู่หันใจนั่งอยู่นิ่มเศร้าบอกหวังเมาปั่นบ้าเถิงตั้งตายไปหน้ามีมา วันนี้จามวลหมู่จริงปากันอู้จะถามเป็นคำงามบ่เศร้าว่าดูราเจ้าเป็นสันใด นั้นใสนั่งอยู่ได้ตนเดียวสั่งบ่เดียวไปหน้าเหือแตกอ้าอับปาง ตั้งแต่หางถึงหัวเจ้าบอกกัวมวยมอตายละตอดวังบนจุมหมู่คนตั้งหลาย เขากลัวตายจูผู้จุงแก้วอู้ไข่มาตีนั่นนาใจปูนั้นจริงจากเก่าจี้ว่าพี่และมีดังนี้ตัวข้า มีศีลห้าดวงดีแม่นว่าข้าลานีกาภาคชีวิตจากกาญา จากได้ไกลกาไปเกิดจันฟ้าเลิศไปบนก็ย้อนกุศลศีลห้าเหตุนั้นข้าจริงบอกว่าตา ย เขาตั้งหลายมวลหมู่กันได้หูขีญาก็แปะกันมาแวดอ้อมบังแวดล้อมเร็วปาน ย่อมือผ่านบ่จ้าขอศีลห้าจูคนคนเฮอเป็นมงคลก่อนตาย กันเขาตั้งหลายพร้อมหน้าใจปูนั่นก็บอกศีลห้าบาทเดียวน้ำก็เร็วท่วมถึงคอ ตั้งรอคนก็รอความตายส่วนว่าใจนั้นจริงกล่าวร้อยเอินเป่าไข่จา ว่าจุมเล่าลามวลหมู่จุงเกิดอยู่ถึงศีลเป็นอาจินมั่นแก่นอย่าใจแล่นไปมา ยามีภัยยาต่อหน้าศีลแปดห้าจักหักษาศีลจักปาพ้นจากต่างทุกยากอบาย กันเสียงใจกล่าวแล้วเขาก็ปากันกึดถึงแก้วเจ้าตั้งสามตั้งศีลงามแปดห้าบ่เนินจ้านักนา น้ำก็ท่วมหูตาตายไปบ่มีภัยรอดได้ศีลนั้นใสผาเสดก่อนนำเขาตั้งได้ ไปเกิดเมืองสวรรค์ก็มีหันแลนาตันสามา เหตุนั้นใสคนโลกใต้ใจยิง จุงกานิ่งเว้นขาดปานาติบาตัวหานอย่าได้ผ่านคำฆ่าสัตว์โลกลาโลกา อาตินนาข้อใหญ่อย่ามักไฟลักของอย่ากาเมปองเล่นจู้อย่ากล่าวอู้มุสา ตั้งสุลาน้ำเหล้าอย่าเอาเข้าหาตัว จากป่ามัวเมื่อซอยบาปจ่องห้อยไปลูน จุงกะตำบุญติดต่อหักษาศีลก่อหัดใจเป็นอุปานิสัยไปหน้าได้สุขแหล่งล่าเมืองโคน สุขเมืองบนจันฟ้าสุขไปหน้าเนรปานบ่อยากจะแน่นา มูลศรัทธามวลหมู่อันนั่งอยู่ฟังธรรมกะตำกำผ่องแผ้วดังได้แล้วของดี อานิสงส์มีเตียงแต่ย่อมได้แน่จูคนคนบุญกุศลมากกว้างอันใดสร้างดีงาม ขอจุงตามไปหาผู้มรณากาภาคหลอนได้ลำบากตกผ่าน ขอผาละบุญตานอย่างดีไปลอดตีเป็นหมายได้ไปพายกย้ายออกจากข่ายต่างผ่าน เฮือได้เจยบานคำเจ้าบ่มีโศกเศร้าเครื่องกาแม่นเขานั้นนาอยู่ไกล สุดวิสัยไปบ่ลอดขอตนเต้ายอดมาเหสิขา ตนผู้มีบุญญาหลายแลนำไปแผ่ไขจาโมตนากล่าวอู้เฮอได้หูตามมี แม่นได้สุขีแล้วโสดขอบุญไปโพดแถมเล่าได้ร้อยเต้าปันปูนเมื่อปลายลูนสุดซ้อยได้จืนจ้อยเจยบาน สุขสำราญบ่ขาดในภาษาเมืองสวรรค์เป็นนิรันดร์เตียงเต้าทุกคำเจ้าสวัสดีแม่นว่าบุญญาลาสีมีมากอันศรัทธา หากกะตามแล้วบ่กาดแก้วนี้หายจุมศรัทธาหลายจูผู้ย่อมจักได้บุญอยู่จูคนคน จากป่าเฮือตนจำเริญไปไปหน้ายามอยู่โลกลามนุษย์สาจากในตีข้าเจิญจ้อยยามกาก้อยตายนี้ บุญญาราศีจักส่งอยู่เฮือได้ไปสู่ตีกะเสมใจเป็นสันใดก็แล้วอย่ากาแก้วเสียศีล เป็นอาจินเกิดลอดจะได้ละตอดตั้งตานแดเตอก็มีโนย ภา การดังกล่าวมา นี้แหละนะ นิธิตังกิญาอันกล่าวแก่ยังสังขารธรรมคำสอนก็บังคมสมเล เสด็จ